สนุกกับชีวิตที่เลือกได้ในสไตล์คุณกับ ใหม่ Isuzu Mu 7 Choice Your Way Your Choice
พี่ก๊อกครับ เอาอันดับแรกก่อนเลยครับ ทำไมถึง เกิดเอาละจะตั้งค่ายมวยของตัวเองแล้ว
อ๋อบังเอิญผมชอบมวยมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
ครับ
อายุ12 13ปีก็ดูมวยมาราวๆ50ปีได้
ครับ
ครับครับครับก็เลยตั้ง
ก็เลยจะตั้งค่ายมวยของตัวเองเลย
ครับครับ
การที่จะตั้งค่ายมวยขึ้นมาตอนแรกเนี่ยมันคงต้องสร้างนักมวยขึ้นมาเยอะพี่ก๊กใช้เวลาขนาดไหนครับ
อ๋อเมื่อร้านมันมีคนรู้จักกันเยอะแล้วค่ายมวยที่เราตั้งออกมา
ครับ
มันก็ ดูใช้ได้ครับต้องสะอาดสะอ้านและบริเวณต้องโอโถงครับก็มีนักมวยจะมาครับตอนนี้เราก็มีพวกนักมวยต่างชาติมาทางอินเทอร์เน็ตได้ถ้าเกิด
ครับ
ท่านผู้ชมที่ดูทางบ้านแล้วอยากจะมาออกกำลังกายที่นี่ได้นะครับ
พี่ก๊กพูดอย่างนี้ผมคิดได้เลยตอนนี้ผมเห็นมีผู้หญิงไทยหลายคนเนี่ยใช้กีฬามวยไทยการออกกำลังฮะดาราในวงการก็เยอะเลยพี่ก๊กครับ
มีการ ครับ ครับตอนนี้ดาราก็พวกนักมวยหญิงก็มาซ้อมกับเราครับมีแอร์โฮสเตสหรืออะไรก็ดาราหนังอะไรก็
เออฮะ โอ
มากันเยอะแยะครับครับ
้ นี่คือนอกจากจะเป็นค่ายมวยที่ผลิตแล้วก็ปั้นนักมวยอาชีพแล้ว
ครับ ครับ แล้วก็มีการรับสอน
มีการรับสอนด้วยแล้วมาออกกำลังได้ด้วย
ครับก็ ครับมาดูครับว่างๆถ้าเกิดครับ ครับ
นี่คือผู้ที่บุกเบิกและก่อตั้งร้านอาหาร 13 เหรียญที่ผมบอกว่าไม่มีใครในเมืองไทยไม่รู้จักครับคุณผู้ชมครับแล้วทุกวันนี้นี่คือค่ายมวยพี่ก๊อกครับชื่อค่ายมวยคือ
13 เหรียญครับค่าย
13 เหรียญเลย
ครับครับค่ายมวย 13 เหรียญครับ
ชื่อค่ายมวย 13 เหรียญเลยครับคุณผู้ชมครับที่พี่ก๊กใช้ความรักและตั้งใจในกีฬามวยไทยและดูสิครับนี่คือบรรยากาศของค่ายมวย
ครับ
13 เหรียญผมบอกเลยว่านี่เกิดจากความตั้งใจและความรักอย่างแท้จริงเลยนะครับ
ศอกเขามีไว้ศอกและมีหัวเข่าไว้เข่าลำตัว ขึ้นทะเบียนว่าไทยเกิดมาปั๊บทุกคนเตะเป็น รู้วิชาจากครู
พี่ก๊อกแลมโบ้กลับมาอยู่ค่าย13เหรียญแล้วครับ
ครับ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 ใช่
ไหวอยู่ไหมพี่ก๊อกแลมโบ้ครับ
แลมโบ้มันสบายอยู่แล้ว
เหรอ
<laughs> เออใช่เนี่ยชกวันที่5นะเดือนหน้าครับ
วันที่5 เดือนหน้าแลมโบ้คืนสังเวียนบอย
ครับ ครับ
แล้วก็
ครับชกกันหลังสวนครับครับ
เจอกับหลังสวนพันธิตภูมิ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับโอ้โหนี่ถือเป็นศึกแบบโอ้โห
20 ปีมวย ย้อนยุค20 ปี
คู่นี้ในยุคก่อนที่เขาเนี่ย
ชกกันมาแล้ว 3 ครั้ง
อยู่ในยกแรกชกกันมาโอ้ยขอโทษครับพี่ก๊กตอนนั้นผลเป็นยังไงครับก็จำได้ไหมฮะ
ครับ ตอนนั้นผลว่าไอ้หลังสวนชนะ2แพ้1ครับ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 เจอมา3 ครั้ง
เจอกันมา3 ครั้ง ครั้งนี้ถือว่ามาล้างตากัน
ครับล้าง
20 ปีผ่านมา
ตาตอนแก่
<laughs> ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับดูมวยไทย ไม่ต้องใครเลยครับคุณพ่อยศสินเจริญผมนี่แหละคุ้นกับพี่ก๊กเป็นอย่างดีพ่อ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี ว่ามาแล้วเห็นอย่างนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจมากเลยครับ
พ่อคุ้นกับพี่ก๊กขนาดไหนฮะ
อ่าฮะก็เห็นอยู่บ่อยๆ
ครับ
ฮะ
แล้วเป็นผู้ที่สนับสนุนและก็รักจริงๆนะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าการเป็นเจ้าของค่ายมวยเนี่ยไม่ใช่ของธรรมดาไม่ใช่ของธรรมดา
พี่ก๊อก
ด้วยใจรักจริง
เอาข้างหน้าเราเลยข้างหน้าจะเนี่ยใครครับ
คนนี้ฮะก็เป็นค่อนข้างจะเป็นมวยใหม่คือเพชรเจ็ดสีครับ เพชรเจ็ดสีสอเทียนโพ
เพชรเจ็ดสีสอเทียนโพคุณผู้ชมครับ
ครับ ก็เป็นดาวรุ่งอยู่กำลังเป็นดาวรุ่งช่องเจ็ดอยู่
อายุเท่าไหร่พี่ก๊กอย่างนี้
ครับ อายุ 16ครับ
16
ครับใช่ครับ ครับ
พี่ก๊กอยู่กับเรามานานยังครับ
ก็อยู่มาปีกว่าแล้วครับ
อ้าวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาเจอผู้จัดการใหญ่ค่ายครับพี่ก๊กแนะนำหน่อย
เจอผู้จัดการหน่อย
สวัสดีครับพี่ก๊กแนะนำครับคุณผู้ชมครับบอกว่านี่ผู้จัดการใหญ่ค่ายครับคุณแนะนำตัวหน่อยครับคุณอะไรครับ
ครับผมพันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพครับ
พันตำรวจโทครับ พันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพนะครับ ต้องขอเรียกตามพี่ก๊กครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ผมสารวัตรออสครับชื่อออสครับ
สารวัตรออสเลยกันนะฮะ
ครับผม
สารวัตรออสครับดูแลอะไรในค่ายมวย13เหรียญสารวัตรออส
ก็เบื้องต้นมาที่นี่ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือเฮียสมชายเขาให้ความกรุณาปราณี
ครับ
ในเรื่องความเป็นอยู่ทุกอย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็ได้เอานักมวยที่มีชื่อเสียงหลายๆคนเข้ามาฝึกซ้อมที่นี่นะครับแล้วก็ได้บรรยากาศของมีชาวต่างชาติอะไรเข้ามาสร้าง
ครับ
extreme สร้างกิจกรรมร่วมกันเยอะครับ
All New Isuzu D-Max กับเทคโนโลยีอัจฉริยะ Isuzu Insight ร่วมกับผู้ใช้รถ Isuzu ตัวจริงมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้บริษัทตรีเพชร Isuzu เซลล์จำกัด พาทุกคนเดินทางล่องใต้กันครับ กับ Isuzu Insight น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู กระบี่ยะโฮบารู ระยะทาง 1,312 กิโลเมตร เริ่มต้นที่จังหวัดกระบี่จุดหมายปลายทางคือสุดปลายแหลมมาลายูณจัตุรัสหอนาฬิกาเมืองยะโฮบารู ประเทศมาเลเซียซึ่งห่างจากสิงคโปร์เพียงแค่ข้ามสะพานเท่านั้นครับ และในที่สุดรถอีซูซุทุกคันก็ถึงจุดหมายปลายทางด้วยน้ำมันเพียงถังเดียว ตอกย้ำเทคโนโลยีสุดอัจฉริยะ Isuzu Insight ที่ติดตั้งในรถ All New Isuzu D-Max ทุกคัน ประหยัดน้ำมันสุดๆ จริงๆ ครับ